สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะมาพบกับสื่อการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะใน เรื่องบัญชีคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ นำเสนอโดยห้องเรียนคุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเด้ค่ะ ค่ะและในคลิปนี้นะคะคุณครูจะรวมบัญชีคำพื้นฐานเป็นสองชุดนะคะก็คือแบบฝึกชุดที่ยี่สิบสามและแบบฝึกชุดที่ยี่สิบสี่ค่ะมาเริ่มที่คำพื้นฐานในแบบฝึกชุดที่ยี่สิบสามกันเลยนะคะนักเรียนหยิบ เอกสารประกอบการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ชุดที่เก้าและชุดที่สิบค่ะแล้วเปิดไปที่หน้าสิบแปดนะคะและหน้าสิบเก้าค่ะจะเป็นชุดสุดท้ายนะคะของแบบฝึกของวิชาภาษาไทยแล้วนักเรียนจะได้มารับแบบฝึกนะคะชุดต่อไปก็เตรียม ฟังว่าคุณครูจะนัดรับวันไหนนะคะ มาเริ่มที่คำแรกเลยนะคะ ตามรอยอ่านว่าตามรอย ตามรอยอ่านว่าตามรอยสองตาลอ่านว่าตาล ตาลอ่านว่าตาลสามตื่นเต้นอ่านว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่านว่าตื่นเต้น สี่ตุ้งติ้งอ่านว่าตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งอ่านว่าตุ้งติ้ง ห้าเตรียมอ่านว่าเตรียมเตรียมอ่านว่าเตรียม หกเต่าดำอ่านว่าเต่าดำ เต่าดำอ่านว่าเต่าดำ เจ็ดเต่านาอ่านว่าเต่านา เต่านาอ่านว่าเต่านา แปดเต้าหวยอ่านว่าเต้าหวยเต้าหวยอ่านว่าเต้าหวยเก้า โต๊ะจีนอ่านว่าโต๊ะจีนโต๊ะจีนอ่านว่าโต๊ะจีน สิบถนนอ่านว่าถนน ถนนอ่านว่าถนน สิบเอ็ดถนอมอ่านว่าถนอม ถนอมอ่านว่าถนอม สิบสองถล่มอ่านว่าถล่ม ถล่มอ่านว่าถล่ม สิบสามถลาอ่านว่าถลา ถลาอ่านว่าถลา สิบสี่ ถลากถลำ อ่านว่า ถลากถลำ ถลากถลำ อ่านว่า ถลากถลำ และ สิบห้า ถวาย อ่านว่า ถวาย ถวาย อ่านว่า ถวาย ค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกชุดที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ชุดสุดท้ายของเอกสารชุดที่ เก้า และชุดที่ สิบ นะคะ เป็นแผ่นสุดท้าย หน้าสุดท้ายก็คือหน้าที่ สิบเก้า นะคะ คำที่หนึ่ง ทวิน อ่านว่า ทวิน ทวิน อ่านว่า ทวิน สอง ถิ่นฐาน อ่านว่า ถิ่นฐาน ถิ่นฐาน อ่านว่า ถิ่นฐาน สาม เถอะ อ่านว่า เถอะ เถอะ อ่านว่า เถอะ สี่ ไท อ่านว่า ไท ไท อ่านว่า ไท ห้า ทนาย อ่านว่า ทนาย ทนาย อ่านว่า ทนาย หก ทบทวน อ่านว่า ทบทวน ทบทวน อ่านว่า ทบทวน เจ็ด ทยอย อ่านว่า ทยอย ทยอย อ่านว่า ทยอย แปด ทรงเกาะ อ่านว่า ทรงเกาะ ทรงเกาะ อ่านว่า ทรงเกาะ เก้า ทรงเข้าพระทัยผิด อ่านว่า ทรงเข้าพระทัยผิด ทรงเข้าพระทัยผิด อ่านว่า ทรงเข้าพระทัยผิด สิบ ทรงคว้า อ่านว่า ทรงคว้า ทรงคว้า อ่านว่า ทรงคว้า สิบเอ็ด ทรงธรรม อ่านว่า ทรงธรรม ทรงธรรม อ่านว่า ทรงธรรม สิบสอง ทรงนึก อ่านว่า ทรงนึก ทรงนึก อ่านว่า ทรงนึก สิบสาม ทรงยศ อ่านว่า ทรงยศ ทรงยศ อ่านว่า ทรงยศ สิบสี่ ทรงฤทธิ์ อ่านว่า ทรงฤทธิ์ ทรงฤทธิ์ อ่านว่า ทรงฤทธิ์ และคำสุดท้ายคำที่สิบห้าค่ะ ทรวงอก อ่านว่า ทรวงอก ทรวงอก อ่านว่า ทรวงอก ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ เขียนคำอ่านลงในเอกสารนะคะ ทั้งหน้า สิบแปด และหน้า สิบเก้า ค่ะ พร้อมกับคัดลายมือด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานทั้งสองชุดนะคะ ชุดที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ค่ะ ฝึกอ่านแล้วถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งเข้ามาให้คุณครูให้คะแนนนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนแบ่งอ่านทีละชุดก็ได้นะคะ อ่านเป็นชุดที่ ยี่สิบสาม และ หนึ่ง คลิป แล้วก็อ่านเป็นชุดที่ ยี่สิบสี่ หนึ่ง คลิป ส่งเข้ามานะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ รอฟังว่าคุณครูจะนัดมารับเอกสารอีกทีวันไหนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ